แขกรับเชิญที่มานั่งคุยกันในพี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัววันนี้เธอเริ่มต้นความสัมพันธ์อย่างรวดเร็วกับผู้ชายคนหนึ่งค่ะถึงขั้นจดทะเบียนสมรสแล้วก็ย้ายไปอยู่บ้านเขาทั้งๆที่เพิ่งรู้จักกันได้ไม่นาน
เขาจะโทรไปหาเมียเก่าเขาว่าเขาคิดผิดนะที่เอาเรามาเข้ามาอยู่ในชีวิตของเขา
เอา
เมียเก่าเขาอะเขามาด่าเราแบบเสียหายหายมากเลยทั้งๆที่เราไม่ผิด
ค่ะ
ว่ามึงอะมาที่หลังมึงอะแค่เป็นเมียน้อยเขาแต่มึงอะไม่สามารถที่จะดูแลผู้ชายคนนี้ได้
คิดว่าจะมีความสุข แต่เธอกลับต้องทนทุกข์มาเป็นปีๆ เพราะสามียังไม่เลิกติดต่อกับภรรยาเก่า
แต่เวลาทะเลาะกันแปลว่ามันก็จะจบลงที่การทำร้ายร่างกาย
ใช่ค่ะแล้วเขาแบบว่าวันนั้นทะเลาะกันแบบหนักมากอะจนถึงเขาเอาน้ำมันอะมาราดตัวเราจะจุดไฟเผาเราเลยอะ
แถมถูกทำร้ายทั้งร่างกายและจิตใจเธอจะเดินออกมาได้ไหมเราไปรับชมและร่วมให้กำลังใจเธอคนนี้พร้อมๆกันค่ะ สวัสดีค่ะ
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 ค่ะ
ค่ะ
วันนี้มีอะไรมาเล่าให้ฟังคะพี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัว
ก็ ก็คือว่า เราอะคุยกับเพื่อนในในเฟซใช่ไหมคะ
ค่ะ
เออพี่พี่สองคนก็คือว่า เมียเก่าเขาอะ
อืม
เขาโทรมาแบบ เราก็ไม่รู้ว่าปัญหาของเขาคืออะไรยังไง
เดี๋ยวเราไปเจอกับคนคนหนึ่งในเฟซแล้วคุยกันเป็นแฟนกัน
ค่ะ
ใช่ค่ะก็คือว่าเพื่อนติดต่อให้อย่างเงี้ย
เพื่อนติดต่อให้อ่
อ๋อค่ะ
ใช่ค่ะ
า
ค่ะ
ค่ะแล้วเพื่อนติดต่อให้ทำไมเขาถึงรู้สึกว่าคนนี้เหมาะกับเรา บางทีเวลาเพื่อนคัดสรรมาเนี่ยเพื่อนก็จะบอกว่าเธอเธอเหมาะกับคนนี้นะเขาบอกข้อดีไหมคะว่าคนคนนี้มีข้อดีอะไรเราถึงถึงอยากจะให้เราเป็นแฟนกับคนคนนี้
ก็คือว่าตอนนั้นเราไม่รู้จักกับเขาเราก็ไม่เคยคุยกับเขาเราก็สนิทกับเพื่อนเรา
ค่ะ
แล้วเสร็จแล้วคราวเนี้ยเขาบอกว่าเขาเลิกกับเมียเขาไปแปดปีแล้ว
อ่า
เขาเป็นโสด
ค่ะเขาโสดมาแปดปีแล้วเขาบอกว่าเขาอยากมีเมียเขาว่าอย่างนี้บอกกับเพื่อนเราก็พูดตรงๆแล้วเสร็จแล้ว
ค่ะ อ่าอ่า ค่ะ
ซึ่งเราเองก็โสดอยู่เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
อ๋อค่ะค่ะ
อ่าค่ะ
เพราะว่าเขาอะเป็นคนใต้เราเป็นคนกรุงเทพแล้วเขาบอกว่าเพื่อนบอกว่าเออมาเที่ยวมาเที่ยวใต้นะว่าอย่างนี้มาเจอมาเจอผู้ชายคนนี้แล้วเสร็จแล้ว
ค่ะ
อืม
บอกว่า แน่ใจหรือว่าเขาโสดอะไรประมาณนี้เขาไม่หลอกเราเหรอบอกว่าจริงๆให้เราไปหาเออเราก็ไปไปปุ๊บ ผู้ชายคนนี้เหมือนกับเขาไม่ได้บอกแม่เขาไม่ได้บอกญาติพี่น้องเขาว่าพาเราอะเข้าไปในฐานะอะไร
อื
ปรากฏว่าประมาณสามสี่วันมาเนี่ยแม่เขามาด่าเราแบบเสียหายหายมากเลยทั้งๆที่เราไม่ผิด
ม ค่ะ
ถ้าผิดก็ผิดที่ลูกชายเขาที่ไม่บอกไม่บอกไม่กล่าวกับแม่เขาโดยตรงว่าพาผู้หญิงคนนี้ในฐานะอะไรเข้ามาทางนั้นอะไร
แล้ว แล้วทำไมก็ถึงไม่บอกล่ะคะ ถ้าเรามานั่งนึกดูว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราสมมติเป็นแฟนกันเขาก็น่าจะให้ที่บ้านรับรู้ว่า
ตอนนั้นคือเราคุยกันจนเป็นแฟนกันแล้วถูกไหมคะ
เราคือแฟน
ใช่ค่ะ
แล้วพอเราไปบ้านเขาตอนนั้นเนี่ยเขาพาไปไงคะพามาเพราะว่าเป็นเพื่อนก็เลยพามาแนะนำกับที่บ้านหรือเราไปอยู่ตรงนั้นเลยหรือเปล่า
ใช่ค่ะเขาพามาอยู่มาอยู่บ้านเขาเลยแล้วคราวนี้
เอาพาเราไปอยู่ในบ้านเขาเลย
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วแล้วเสร็จแล้วคราวเนี้ยเขาเราก็บอกแล้วก็แบบ เราทำอะไรตัวไม่ถูกแล้วเราต้องทำอะไรยังไงบ้างใช่ไหมแล้วพอเสร็จแล้วเช้ามาปุ๊บเราตื่นขึ้นมาปุ๊บเราเห็นแม่กับเขากับน้องเขาอยู่ข้างหลังบ้านเราก็ยกมือไหว้เขาแล้วเสร็จแล้วเขาเขามันก็ไม่พูดอะไรนะสองคนนั้น
ค่ะ ค่ะ
กับแม่กับพ่อกับน้องสาวเขาเขาก็ไม่พูดอะไรแล้วเสร็จแล้วเขา
อืม
เราก็เห็นบ้านเขาสกปรกเราเป็นเป็นแม่บ้านอยู่ในตัวอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ค่ะๆ
แล้วก็เออไปช่วยเขาไปช่วยงานบ้านให้เขาอะไรอย่างเงี้ย
อา ทำงานบ้านให้ ค่ะ
ใช่ค่ะแล้วเขาบอกว่าเออเนี่ยแม่ไม่มีเวลานะมาจากไหนเนี่ยเออ
อืม
แล้วมาทำงานบ้านให้ความจริงเขาน่าจะภาคภูมิใจนะว่ามีคนมาทำความสะอาดให้เขาว่าเขาไม่มีเวลาดูแลบ้านไม่มีเวลาดูแลหลานอะไรประมาณนี้
อืม ค่ะ ๆ
แล้วเสร็จแล้วเราก็เข้าไปปุ๊บ เออ แล้วก็ไม่สุงสิงกับใครเพราะเราไม่รู้จักกับใคร
ค่ะ ๆ
ค่ะแล้วเราก็อยู่แต่ในห้องเก็บตัวอยู่ในห้องแล้วกินข้าวเราก็กินในห้องของเรา
อ๋อ อ้าว แล้วตอนนี้เราเคยถามแฟนเราไหมคะว่า เดี๋ยวเธอดูคุณแม่ ดูครอบครัวเธอ ดู ดูตกอกตกใจที่ฉันเข้ามา เราแนะนำตัวกันยังไงเหรอ หรือว่าไม่งั้นเขา
เขาไม่ได้นำตัวเลยนะคะพี่อ้อยพี่ฉอด
เขาก็มีสิทธิ์ที่จะ คุณพ่อหรือคุณแม่ก็จะมีสิทธิ์ที่รู้สึกว่า อ้าว อยู่ ๆ มีผู้หญิงคนหนึ่งเดินเข้ามาในบ้าน
ใช่ค่ะ
เขาก็มีสิทธิ์ที่เขาจะไม่โอเคก็ได้นะคะ คือต่อให้ใช้ระยะเวลายาว ๆ อาจจะโอเคก็ได้ แต่เหมือนกับทุกคนก็มีพื้นที่ส่วนตัว แล้วอยู่มาวันหนึ่งมีใครก็ตามเดินเข้ามาในบ้าน แล้วอยู่ในพื้นที่ที่แบบ
อืม
เฮ้ย คนนี้เป็นใคร ถ้าคนกลางไม่แนะนำเนี่ย ยากเลยนะ
ใช่ค่ะนี่เขาไม่แนะนำนี่เขาไม่แนะนำให้เรารู้จักเลยอ่ะแล้วเสร็จแล้วเราก็งงอ่ะแล้วบอกว่า
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
เหมือนกับเราเป็นตัวอะไรแบบให้เขาหัวเราะแบบว่า ไม่ให้แบบ คนนอกอะไรอย่างเงี้ยมาเข้ามาบ้านเขาอย่างเงี้ย
อื ม
แล้วก่อนที่ก่อนที่จะเข้าไปอยู่อะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เขาชวนเราหรือเขาบอกเราว่ายังไงอะคะที่จะให้เราไปอยู่ในบ้านเขาเนี่ย
เขาเขามาถึงเขาไม่พูดอะไรเลยนะคะเขาเขามาถึงอ่ะเขาชวนเราเข้าไปบ้านเขาเลยเขาบอกว่าเสื้อผ้าไม่ต้องเอามาก็ได้เดี๋ยวเขาหาให้
แต่ปัญหาคือเราไป
ใช่ค่ะเราไปหาเพื่อนเราไง เราไปหาเพื่อนเราแล้วเพื่อนเราอ่ะเขาก็บอกว่าเออ
ไป
เดี๋ยว ไปรอที่สถานีรถไฟนะเดี๋ยวจะมีจะมีน้องคนหนึ่งไปรับ
ค่ะๆ
ก็คือว่าเขาเอามารับเรา
คือเรามาหาเพื่อนเรา แต่พอเขาชวนไปอยู่บ้าน
ใช่ค่ะ
เราก็เข้าไปอยู่บ้านเขา
ใช่ค่ะ
เออ นั่นแหละ มันก็เลยเป็นความยากเหมือนกันที่ทำให้ในบ้านเขาจะยอมรับเราตั้งแต่วันแรกที่เราเดินเข้าไป
เขาคงรู้สึกแปลกแหละธรรมดาใช่ไหมคะ
ก็คือว่าเราคุยกันใช่ไหมคะแล้วคือว่าเรานึกว่าเขาจะคุยกับแม่เขาด้วยกับญาติพี่น้องเขาด้วยแต่ปรากฏว่าเขาไม่ได้คุยกับใครเลยอ่ะแล้วแบบว่าเหมือนกับเราเป็นอะไรสักอย่างเนี่ยไปอยู่ในบ้านเขาไปอยู่ในครอบครัวของเขาค่ะ
อืม ค่ะ
ค่ะแล้วไปอยู่นานไหมคะ
ค่ะ
อืมไปอยู่บ้านเขาประมาณได้สามปีอ่ะ
โอ้ตั้งสามปีแล้ว
โอ้โฮ แล้วก็อยู่ในความ สาม ปีที่มีความอึดอัด ที่งง ๆ เหมือนกับไม่ใช่พื้นที่ของเรา
เขาเขายอมรับเราดีขึ้นไหมคะพอเวลาผ่านไป
เขาก็บอกคนแถวนั้นบอกว่าระวังคนกรุงเทพอ่ะจะโดนคุณคุณคุณกรุงเทพหลอกนะว่าอย่างนี้ไอ้เราก็บอกว่าเราเคยหลอกใครเหรอเราหลอกไม่เป็น นอกจากว่าเราอะ
อืม
จะโดนคนใต้หลอกก็เพราะอย่างนี้
จริงๆมันไม่ได้เกี่ยวกับคนกรุงเทพหรือคนใต้อะค่ะมันแล้วแล้วแต่คนอะเนาะ
ใช่ ไม่เกี่ยวว่าคนอยู่ที่ไหนค่ะ <chuckles>
ค่ะแต่คราวนี้พอเราไปอยู่ตรงนั้นสามปี ในความสามปีนั้นมันก็น่าจะต้องชัดเจนแล้วนะคะว่าเราคือตำแหน่งสะใภ้ถูกไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วแล้วแฟนเราดูแลเราดีไหมคะในฐานะภรรยา
ตอนแรกค่ะเขาดูแลเราแบบดีมากเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วมาพักหลังนี่แบบว่าเขาห่างเหิน
อื
เขาห่างเหินเราแล้วไงแล้วแบบว่าเหมือนกับทางทางเมียเก่าเขายังติดต่อเขาอยู
ม อื่
อ๋อ เขาเคยมีเมียมาแล้ว
ม
ใช่ค่ะมีเมียมาแล้วก็มีลูกสองคน
อืม
ค่ะค่ะ
ค่ะ เพราะว่าเราเป็นคนที่สามเพราะว่าเมียแรกอะเขาก็โทรมาติดต่อกับเขาอยู่
แล้วปัญหาที่เกิดขึ้นคือ
ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือว่าทำไมเขาแบบว่ายังติดต่อทั้งๆที่แบบว่าเขาเอาเรามาแบบจดทะเบียนสมรสด้วยกันด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ่ะมาอยู่ในฐานะอะไรอ่ะเราอยู่ในฐานะอะไรทั้งๆที่แบบว่าเมียเก่าก็ยังติดต่อกันอยู่
อ๋อ อืมแต่บังเอิญว่าพอเราจดทะเบียนสมรสแล้วเราถึงเพิ่งมารู้ใช่ไหมคะว่ากับคนเก่าเขาติดต่อกันอยู่หรือเรารู้ก่อนจะจดทะเบียนสมรส
ใช่ค่ะ มาจดทะเบียนก่อนแล้วมารู้ทีหลังค่ะ
ถึงจะรู้อืม ค่ะเราถามเขาไหมคะ
แล้วถามว่าเอ้าเลิกกันไปแล้วอ่ะเลิกกันไปตั้งแปดปีแล้วทำไมถึงกลับมาคุยกันอ่ะเพื่ออะไรอ่ะ
ค่ะเขาตอบว่า
เขาบอกว่าอะไรอ่ะเป็นฐานะเพื่อนไอ้เราบอกว่าเรารับไม่ได้นะถ้าจะเป็นแบบนี้
อ่า แต่ทั้งหมดอะค่ะคนกลางต้องชัดเจนเนาะ
ใช่ค่ะ
และคุณสามีเราก็ดูแลเราเป็นปกติอย่างดี
ค่ะ
และติดต่อกับเมียเก่าอะในฐานะเพื่อน
ค่ะ ค่ะ
เรารู้สึกว่าเป็นเพื่อนจริงหรือเพื่อนไม่จริงคะ
อันนี้แบบไม่จริงค่ะ
หรอ
ก็คือแบบว่าเขาจะเอาแบบชู้สาวนิดๆน่ะ
อ๋อเราดูจากอะไรคะแชทเหรอ
แชทในไลน์
ค่ะค่ะ
ค่ะเขาบอกว่าอะไรนะเมียเก่าเขาบอกว่าเออเดี๋ยวคราวหน้ากลับมาอยู่ด้วยกันนะ
อืม
แล้วเขาบอกว่าอ้าวแชทมาอย่างเงี้ยสามีสามีใหม่อ่ะไม่รู้เหรอเขาบอกว่าเอาสามีใหม่อ่ะ
อ๋อหมายถึงคนนั้น เมียเก่าเขาก็มีสามีใหม่ไปแล้ว
ใช่ค่ะแต่เขายังแชทไปหาสามีเก่าอ่ะ
อืม ค่ะค่ะค่ะ
แล้วเราบอกว่าจะแชทมาหาทำเพื่อ
อืมค่ะ
มันไม่ถูกนะแบบเนี้ยก็คือแบบว่าจับปลาสองมือเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยแบบว่าผู้หญิงอะทุกคนอะมันรับไม่ได้นะที่เจอปัญหาแบบนี้
ใช่ ค่ะแต่สามีเราก็ไม่ได้แก้ปัญหาให้ดีขึ้นหรือเปล่าคะเขาก็ยังเป็นแบบเดิมคือคุยกับคนเก่าอยู่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วเสร็จแล้วเขาบอกว่ามีปัญหาอะไรเงี้ยปุ๊บเขาจะโทรไปหาเมียเก่าเขาว่าเออเขาเขาแบบว่าเขาคิดผิดนะที่เอาเรามาเข้ามาอยู่ในชีวิตของเขา
อืม อ้าว
อืม
ก็เหมือนกับพูดพูดตรงๆเลยนะเหมือนกับเราผิดอะที่ไปแย่งหัวเขามาเมียเขามาใช่ค่ะ
คนของเขามา แต่นั่นคือเขาเลิกกันแล้วไงคะถูกไหมเขาเลิกกันตั้งแปดปีแล้ว
ถูกค่ะ ใช่แล้วเมียเขาแบบว่าทะเบียนสมรสอะใบเดียวอะทำอะไรได้อะ
อ๋อเขาพูดกับเราแบบนี้
ใช่ค่ะ
เฮ้ยแต่ในในขณะที่เขาก็มีสามีใหม่ไปแล้วนะ
ใช่ค่ะ
เหรอคะ
เขาพูดมาคำหยาบๆว่า มึงอะ มาที่หลังเขามาก่อน
อืม ค่ะ
เออแล้วเขาบอกว่ามึงแค่เป็นเมียน้อยเขาแต่มึงอะไม่สามารถที่จะดูแลผู้ชายคนนี้ได้
อืม
เราก็บอกว่าอ่าถ้าอยากได้อ่ะ ยอมยอมเป็นพยานพยานหย่าให้สิเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะจะจะยอมยอมหย่า
อืม อา
แต่ผู้ชายคนนั้นบอกว่าเขาไม่ยอมหย่าให้เราอ่ะ
อา แล้วเขาตอบไหมคะว่าทำไมถึงไม่หย่าล่ะถ้าอย่างงั้น
ให้ เขาบอกจะเอาทั้งสองทางมันก็ไม่ใช่นะคะ
ใช่สิ มันไม่ได้หรอกค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วเขาจะให้เกียรติกันยังไงล่ะ
แล้วน้องสาวเขาบอกว่า ถ้า จะรับได้ไหมถ้ารับไม่ได้ก็เลิกกันไปเราบอกว่ารับไม่ได้
อืม ค่ะ
แล้วน้องสาวเขาบอกว่าเขาจะมาหาเราถึงที่แล้วบอกว่าเอาก็มาสิ
มาหาเราถึงที่เพื่อ
เพื่อแบบว่า ให้ไม่ให้เรายุ่งกับพี่ชายเขา แล้วเขาจะมาทำร้ายร่างกายเราต่างหากที่เหมือนกับ
อืม
พี่ชายเขามาทำร้ายร่างกายเราอะ
ทั้งหมดคือตอนเนี้ยคุณสามีก็ทำร้ายร่างกายเราเหรอคะ?
ใช่ค่ะ
ด้วยเหตุผลอะไรคะทำไมต้องทำร้ายร่างกาย
เพราะว่ายังเพราะเราจับได้ว่าเพราะเราจับได้หลายครั้งแล้วบอกว่าตัวเองว่า ตัวเองอะยังติดต่อกับเมียเก่าเพื่ออะไรอะ เออเหมือนกับพูดแทงใจดำของเขาว่าเราเลิกเพื่ออะไร ทั้งๆที่เราไม่ผิดอะเออ
อืม แต่
เราไม่ผิดแล้วเราไม่รู้เรื่องอะไรของเขาไม่รู้จักครอบครัวของเขาด้วยซ้ำ
ค่ะ
ค่ะ แต่เวลาทะเลาะกันแปลว่ามันก็จะจบลงที่การทำร้ายร่างกาย
ใช่ค่ะแล้วเขาแบบว่าวันนั้นทะเลาะกันแบบหนักมากอ่ะจนถึงเขาเอาน้ำมันอ่ะมาราดตัวเราจะจุดไฟเผาเราเลยอ่ะ
อุ๊ย งั้นก็ไม่ ไม่ควรจะอยู่ด้วยแล้วนะคะ มันเสี่ยงไปนะ
ใช่ค่ะแล้วเสร็จแล้วคราวนี้เราเราถีบถังเราถีบ ถังน้ำมันเบนซินอ่ะออกจากตัวเราเลยแล้วกลิ่นน้ำมันยังติดตัวเราอยู่เลยที่นอนเราก็มีน้ำมันเบนซิน
อืม
ค่ะ
ตอนนี้สถานภาพคือมีทะเบียนสมรส เป็นภรรยา
ใช่ค่ะ
และอยู่กับเขาอยู่เปล่าคะ?
ใช่ค่ะ ตั้งแต่เราทำอะไรถูกถูกเราทำลายร่างกายมาเราจะไม่อยู่กับเขาแล้วไงเราก็หนีมากรุงเทพ
อา ค่ะ
แล้วเสร็จแล้วคราวนี้เขาก็โทรมาหาเราให้เรากลับไปอยู่กับเขาอีกแล้วก็บอกว่าเราไม่อยู่แล้วเราขอขอหย่าแค่ครั้งเดียว
อืม หย่ามาสิ
เพราะ
ถ้าอย่างงั้น
เขาไม่ยอมหย่าค่ะ ยังไงเขาก็ไม่ยอมหย่าเขาบอกว่าจะเก็บเอาไว้เป็นความทรงจำ
โอ๊ย เดี๋ยวค่ะ เก็บไว้เป็นความทรงจำ ช่วยถามเราด้วยว่าเราอยากเป็นความทรงจำของเขาไหม เพราะว่าไม่รู้สิ ยังไงก็ตามมันดูเสี่ยงเกินไป
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้ววันนั้นฝนตกหนักมากเลยเรานอนห่มผ้าปุ๊บเขามาเดินมาจากไหนไม่รู้เขาดึงผ้าออกปุ๊บมาเตะก้านคอเราแบบ จังๆเลยอ่ะคือแบบ
แปลว่าเขาก็ตามมาหาเราเจอ
ตอนนั้นเราอยู่กับเขาด้วย
อ๋อยังอยู่กับเขาอยู่
ใช่ค่ะแล้วเขาก็ยังคุยกับเมียเขาอยู่อย่างเงี้ยเหมือนกับเขาโมโหอะไรสักอย่างเนี่ยแบบมันมาลงที่เราอ่ะทั้งๆที่เราไม่ผิดอ่ะ
ค่ะ เหมือนกับเขาดูเหมือนคนไม่มีสติด้วยส่วนหนึ่ง หรือวิธีการแบบจะเก็บไว้เป็นความทรงจำมันดูไม่มีเหตุผล แล้วตอนนี้คือใบทะเบียนสมรสก็ยังอยู่กับเรา
เราตัดทิ้งแล้วค่ะเราตัดทิ้งเลยแล้ว
แต่เราไม่ได้หย่ากันถูกไหมคะในทางกฎหมาย
ใช่ค่ะแต่เรายังไม่อยากแต่เราอยากขอเราบอกว่าเราก็บอกกับบอกกับญาติพี่น้องเขาบอกว่าเราขอเราขอหย่าเหอะ
อืม ค่ะ อืม
อืม
ค่ะ
แล้ววันนั้นน่ะเราก็แบบที่บ้านโทรมาใช่ไหมให้เราทำมาทำธุระที่บ้านอย่างเงี้ยเราก็จะเราก็จะไปแล้วเสร็จแล้วบอกว่าเออเราเสียซื้อตั๋วรถเอาไว้เล่าหน้าว่าอย่างนี้ ปรากฏว่าเขาเอาน้ำมาสาดเราไม่ให้เรากลับกรุงเทพ
อืม
แล้วแม่ก็โทรมาแม่บอกว่านี่คุณคุณไปทำเขาอย่างนี้ได้ยังไงมันทำไม่ถูกต้องเพราะว่า ฉันน่ะให้เขาอะมาทำเรื่องทำเรื่องธุระที่บ้านทำไมคุณทำเขาแบบนี้
อืม ค่ะ ค่ะ
ทั้งที่บ้านเขาอะแทนที่จะห้ามเขากลับเปล่า
ลูกเขาค่ะ บางทีเขาก็เติบโตกับครอบครัวเขา
คือตอนนี้บางทีเราอาจจะคงพูดถึงเรื่องความถูกความผิดอะไรไม่ได้นะคะมันเหมือนคนไม่ค่อยมีสติแล้วก็ทะเลาะกัน
ค่ะ อืม
ทางสำคัญที่สุดก็คือเราก็ควรจะเอาชีวิตเราออกมาจากจากตรงเขาให้ห่างให้ได้ซึ่งตอนนี้แยกกันมาแล้วถูกไหมคะ
ใช่ค่ะแล้วเขาบอกว่าปีใหม่เนี่ยเขาจะจับเราอะ กลับไปอยู่กับเขาอีก เราก็ไม่อยากจะไปแล้วเพราะว่าเราอะทำอยู่ทำงานก็ดีอยู่แล้วแล้วเราช่วยครอบครัวของเราอยู่แล้ว แล้วเสร็จแล้วเราก็บอกว่า ยังไงเราก็ไม่กลับเขาก็จะดึงให้เรากลับ
แจ้งความอะไรไว้บ้างก็ดีนะ ไม่รู้เหมือนกันค่ะ อย่างน้อยเราต้องปกป้องตัวเอง
ใช่ค่ะเหมือนกับเพื่อนเพื่อนบอกเพื่อนบอกว่าตัวเองตัวเองก็ไปแจ้งความไว้ว่าตัวเองถูกทำร้ายร่างกายมากี่ปีแล้วเราบอกว่าใช่แล้วอีกอย่างนึงเมียเขาก็ด่ามาเราแบบเสียหายหายอ่ะหลายครั้งแล้วเขาบอกว่า ถ้าเราไปแจ้งความปุ๊บเขาบอกว่าใช้จะแจ้งความเรากลับแล้วเขาบอกว่าถ้าถ้าเราอ่ะไปไปฟ้องศาลเงี้ยไปฟ้องพัฒนาอย่างเงี้ยเนี่ยเขาก็จะฟ้องกลับ ว่าเราไปแย่งสามีเขามา
เขาก็แค่พูดอย่างนั้นนะคะ เพราะว่าเขาก็เป็นภรรยาของสามีคนอื่น เออ เขาเป็นภรรยาที่ก็มีสามีอยู่แล้วด้วย เพราะฉะนั้นบางทีถ้าเราจะทำอะไรก็ตามเพื่อการปกป้องตัวเองอะค่ะ
ใช่ค่ะ
แชทเชิดใดๆที่เราอ่านกันไปด่ากันไปด่ากันมา หรือแม้กระทั่งบางคนนะคะ ก็ถูกทำร้ายร่างกาย เขาถ่ายรูปทุกอันเลยนะ ถ่ายรูปว่าผลแห่งการที่ตอนนั้นมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง อย่างน้อยสิ่งเหล่านี้มันเป็นการปกป้องตัวเอง เพราะเราไม่รู้เหมือนกันกับว่าไอ้การขู่กรรโชกของเขาจะทำไปได้ถึงเบอร์ไหน เราอยู่กับที่บ้านของเรา คุณพ่อคุณแม่รับรู้ คนที่บ้านเรารับรู้ว่าเราเจออะไรบ้างทุกคนควรจะต้อง รับรู้และเป็นทีมเดียวกันน่ะในการช่วยกันปกป้องเราด้วย
ค่ะ
ไม่อย่างนั้นเนี่ยเราจะกลายเป็นคนที่ถูกเอาเปรียบโดยตลอด เอาจริงๆนะคะ ถ้ามันรักกันมากๆเนี่ยก็ยังพอเข้าใจได้ว่ารักกันมากๆนะเลยต้องยอมไปทนกับครอบครัวแบบนั้น แต่อันนี้มันก็ดูเหมือนเปราะบางไปหมด สมมติว่าชวนมาอ่ะเรามา
ค่ะ
มาปั๊บเคยมาแนะนำเราเลยเราเลยด้วยซ้ำว่าเราคือใคร ถึงมาอยู่บ้านเขา
ใช่ค่ะ
หรือแม้กระทั่งภรรยาเก่าเขาแชทมาด่า สามีเรายังไม่เห็นมีการปกป้องใดๆเลย
ค่ะ
แค่นี้ก็ไม่ใช่คนที่จะรักกันแล้วอะ
ก็วันนั้นน่ะมีอยู่วันหนึ่งเราก็อยู่ในกรุงเทพใช่ไหมคะแล้วเมียเขาอ่ะเขาก็ลงโพสต์บอกว่าผัวเก่าซื้อทองให้ใส่
ค่ะ ซึ่งจริงๆอะตอนนี้ตรงนั้นช่างเขาเลยค่ะ เอาเป็นว่าตรงเรากับตรงเขา นะคะ ว่ามันจบแล้วจริงๆใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นะคะ แล้ววันนี้ที่ตั้งใจมาพี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัว มีคำถามอะไรอยากถามเป็นพิเศษไหมคะ
คือว่าเมียเก่าเขากับ ตัวเขาอะทำไมถึงเขาไม่อยู่ด้วยกันอะทำไมถึงเราเอาเป็นมือที่สามอะ
<laughs> ทำไมถึงดึงเราเข้าไป
ใช่ค่ะทั้งๆที่เราไม่รู้เรื่องอะไรกับเขาเลยอะ
ค่ะ
คือเอาจริงๆอะค่ะ
ค่ะ
มันยากสำหรับการที่เราจะบอกว่าทำไมเขาถึงทำอย่างนั้นน่ะนะคะ
ค่ะ
อืม
เพราะเราก็ไม่รู้หรอกว่าเขาคิดอะไรอยู่แต่แต่ว่าวันนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นตรงเนี้ยสิ่งที่เราควรจะคิดกับตัวเองตอนนี้ก็คือคิดว่าเราควรจะทำยังไงมากกว่า คือถ้าเรามัวแต่สงสัยว่าเอ๊ะทำไมเขาเป็นอย่างนั้นทำไมเขาเป็นอย่างนี้เนี่ยมันจะไม่มีคำตอบอะไรหรือต่อให้หาคำตอบได้มันก็ไม่มีความสำคัญอะไรเพราะว่า ในที่สุดแล้วอะ ถ้าโดยสรุปแล้วจริงๆอะเขาคือคนที่ไม่ได้รักเรา
อืม
มากพอที่จะอยู่เป็นสามีภรรยากันอย่างดีๆอะค่ะ เพราะคนที่ทำร้ายร่างกายกันคนที่ยังคุยกับแฟนเก่ายังคุยกับภรรยาเก่าแล้วก็ดูเหมือนไม่ค่อยแคร์หัวใจเราเท่าไหร่อ่ะจริงมันคือแค่นั้นเพราะฉะนั้นเหตุผลว่าทำไมทำไมทำไมเราตั้งคำถามได้แต่บางทีมันไม่มีคำตอบ
อืม
คำตอบจริงๆแล้วคือสิ่งเราต้องตอบกับตัวเองคือถ้าเขาเป็นแบบนี้กันน่ะเราอ่ะควรจะเดินออกมาซะ
อืม
เพราะว่าเราเดินออกมาหลายครั้งแล้วหลายรอบแล้วแต่เขาก็ดึงฉุดเราไป
การที่เขาจะฉุดเรากลับไป จริงๆเราเราก็ดันยอมกลับไปเองด้วยค่ะเพราะถ้าจะเป็นแบบนั้นจริงๆเราต้องให้เขาพิสูจน์ให้เห็นเลยว่าคุณต้องจบกับคนเก่าจริงๆเพียงแต่อันเนี้ยมันมีประเด็นเยอะเกินประเด็นเยอะเกินคืออะไรมันไม่ใช่แค่ว่าเขายังคุยกับคนเก่าแต่ปัญหาคือตอนอยู่กับเราก็ทำร้ายร่างกายแทบตายตั้งกี่รอบ เพราะฉะนั้นแค่นี้ก็เป็นเหตุผลมากพอที่ไม่ควรกลับไปอยู่แล้ว ถูกปะคะ
ค่ะ
การที่เขาจะดึงเรากลับไปเราต้องคิดก่อนนะ คนอื่นเวลามีอะไรก็ตามอันตรายนอกบ้านกลับบ้านเป็นที่ปลอดภัยแต่ที่เนี่ยบ้านอันตรายจะตาย วันไหนก็ตามอยู่ดีคือดีเข้ามากระทืบเราซะอย่างนั้นอยู่มาวันหนึ่งเข้ามาแล้วทำร้ายร่างกายแบบไม่มีเหตุผล
ค่ะ
เราจะยังกลับไปจริงๆหรือเราต้องถามตัวเองเหมือนกัน
คือคำว่าเขาไม่ยอมให้เรา เอ่อไปเนี่ยไม่สำคัญเท่ากับเรา เราก็ต้องตั้งใจว่าถ้าเขายังเก็บ แก้ไขปรับปรุงตัวเองไม่ได้เราก็จะไม่กลับไปอีกแล้วอันนี้คือสิ่งที่เราต้องตั้งหลักให้ได้ก่อน
ใช่เพราะนั้นไม่ต้องไปหาเหตุผลนะคะว่าทำไมเขาไม่เลิกกับเมียกับเอาเรื่องของเขาแต่วันนี้สิ่งที่มีผลกระทบต่อเราคือตัวเขา เราไม่รู้หรอกว่าในตอนเริ่มต้นรักหรือไม่รักชอบหรือไม่ชอบแต่วันนี้คนรักกันไม่ทำร้ายกัน
ใช่ค่ะ
รักกันที่ไหนคะเตะก้านคอ
อืม
ใช่เหรอ
เอาน้ำมันมาราด
ไม่ใช่แล้วนะใช่ปะคะอย่างนี้ไม่เรียกรักเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะอะไรก็ตามทีถ้าฉันจะกลับไปฉันคงไม่อยากกลับไปเสี่ยงแบบนั้นอีก บางทีนะคะมีคนเยอะมากที่ให้โอกาส แต่ให้โอกาสแต่เขานะและตัวเราไม่มีความสุขอีกแล้วนะ
ใช่ค่ะเพราะว่าเราไปเพราะเราไปอยู่กับเขาอะเราบอกว่าไปไม่มีความสุขเราจะไปทำไมอะ
นะ ใช่ค่ะ
แล้วแบบว่าเราอยู่กับครอบครัวเราอย่างเงี้ยเรามีความสุข
ใช่ค่ะ
แล้วก็เราหาหาเลี้ยงครอบครัวเราอย่างเงี้ยเออดูดูเราดูแลแม่เราได้อย่างเงี้ย
อืมเพราะนี่คือคนที่รักเราไงคะเขาจะ
อืม
ใช่ค่ะ
ไม่ทำร้ายเราแต่ถ้ากลับไปอีกเนี่ยเราไม่รู้เลยนะคะว่าการกลับไปอีกครั้งหนึ่งของเราจะถูกทำร้ายหนักขึ้นกว่าเดิมไหมตอนนี้จะบอกว่าจงเห็นแก่ตัวเถอะ เห็นแก่ตัวคือ
อืม
อยู่ตรงไหนแล้วมีความสุขอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงไหนแล้วทุกข์ไม่ต้องไปอยู่ตรงนั้นเราเองต้องปลอดภัยที่สุดก่อน
ค่ะ ค่ะ
นะคะเพราะไม่รู้สิไม่เคยเห็นด้วยกับการทำร้ายร่างกายบางคนบอกว่าเขาไม่ได้ทำไม่ได้ถึงขั้นไปโรงพยาบาลนะคะไม่ค่ะแค่เงื้อมือก็ไม่ควรอยู่แล้ว คนเรารักกันมันไม่ควรจะต้องไปถึงขั้นทำร้ายร่างกายนะ
ใช่ค่ะ
นะไม่ว่าจะยังไงก็ตามค่ะมีเหรอรักเธอมากเลยอยากตบไม่มีทาง คนเรารักกันอยากถนอมกันจะตายเพราะถ้าเธอเจ็บฉันเจ็บกว่าแต่อันนี้เขาไม่เห็นแคร์เลย เจ็บปางตายเขาก็ไม่รู้สึกรู้สมกับอะไร เพราะนั้นเราต้องปกป้องตัวเอง
ถ้าเกิดเขาไม่ยอมให้เราไปก็แค่ ไม่ยอมกลับไปเท่านั้นเอง
เออตรงนี้เหยียบเบรกแน่นๆเลยว่าไม่กลับ
ใช่ค่ะว่าแบบว่าเพื่อนอะหลายคนแล้วบอกว่าเออไปแจ้งความยังถ้าเขามาอย่างเงี้ยเราแจ้งความได้นะอะไรอย่างเงี้ย
อืมค่ะ
เพราะว่าเช้ามาอย่างเงี้ยเขาด่าเราหยาบๆคายๆอย่างเงี้ยทั้งทั้งที่แบบอะไรเราเพิ่งตื่นมาอย่างเงี้ย เราโดนมาแต่เช้าอย่างเงี้ยเราเพื่อเราสู้เรากลับบ้านเราหนีเขากลับปุ๊บซื้อตั๋วรถไฟกลับ เขาก็ตามเราไปถึงที่นู่น แล้วพาเรากลับบ้าน แล้วก็หนี
มันอยู่ที่เรากลับ
เราเราหนีเราเราไม่มีตังค์เลยนะเราไม่มีตังค์สักบาทหนึ่งแล้ว
ค่ะ
เราก็เดินตั้งแต่ที่เนี่ย ไปไปอีกที่หนึ่งแต่เราก็แบบสามารถเอาตัวเราออกมาได้มามาจุดตรงนี้ได้
ใช่ค่ะ วันนี้ทั้งหมดคืออย่ากลับไปเท่านั้นเองมันเสี่ยงเกินไป ไม่ว่าจะรักแค่แค่ไหน
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ก็คือเท่ากับแยกย้ายแล้วถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็ดีแล้วล่ะค่ะโชคดีละ
นะคะ ปกป้องตัวเองนะ เราโดนมาเยอะแล้ว
ค่ะ
โดนมาจนกระทั่งรู้สึกว่าทำไมเราต้องทนเพื่อคนคนหนึ่งขนาดนี้ ทนเพื่อคนรักยังเข้าใจนะคะ นี่ทนเพื่อคนไม่รักด้วย ไม่เห็นได้อะไรมาสักอย่างหนึ่ง คุณผู้ชมเองก็สามารถเข้ามาร่วมพูดคุยกับพี่อ้อยพี่ฉอดได้แบบนี้นะคะ เพียงเข้าไปกดไลค์เพจพี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัวทาง Facebook และพิมพ์เรื่องราวของตัวเองเข้ามาใน inbox ได้เลยค่ะ พร้อมอัปเดตเนื้อหาตอนใหม่ๆ และรับชมรายการย้อนหลังได้ที่นี่ กดติดตามไว้นะคะ เพจพี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัวค่ะ ขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำด้วยนะคะ ร้าน Rimoli Cafe and Hangout Space